นี่พี่ตั้มไอ้นักฟุตบอลที่เขาเรียกกันว่าไอ้เหยินไอ้เหยินนี่มันใครอะพี่
ครับ อ๋อเขาชื่อโรนัลดินโญ่เขาเป็นนักเตะบราซิลฟันเขายื่นๆออกมาหน่อยเลยเขามีเหยินใหญ่กับเหยินเล็กด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ ยังไงพี่ตั้มเหยินใหญ่เหยินเล็กคือมันมันเหยินมากเหยินน้อยยื่นมากยื่นน้อยอย่างเงี้ยหรอ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เหยินพี่หรือว่าเหยินใหญ่เนี่ยเขาอีกชื่อหนึ่งเขาชื่อว่าโรนัลโดอายุแก่กว่าหลายปีแต่ว่าเก่งมากเลยนะทั้งสองคนนี่นะคล่องมากแล้วก็ทั้งเตะแล้วก็ทั้งจ่ายเก่งสุดยอดเลย
อื ม โอ้โหนี่พูดถึงฟุตบอลนี่อินมากเลยนะ
อืม อืม
นี่ฟุตบอลแมเนียนะ
เออ
อ่ะไหนไหนลองลองทำให้ดูสักหน่อยสิเหยินเหยิน
เหยินเหรอ
พี่ตั้มทุเรศมากเลยว่ะถ้าพูดจริงที่บ้านเคยเห็นปะแฟนเคยเห็นปะ
ไม่ได้ เอาเหรอ ไม่น่าจะเคยหรอกเพิ่งเคยลองทำเนี่ย
อุบาทนี่พี่ตั้มน้องถามต่อเลยคือน้องสงสัยว่าเวลาที่เขาแบบทะเลาะกันนะแบบ
อืม อืม อืม
ต้องการจะเอาฟาวให้ได้อะพี่เออพี่คิดภาพตามนะ
งั้นเชียวอืม อืม
มีนักบอลสองคนเดินเข้าหากันนะพี่เข้ามาถึงเนี่ยแบบพ่นน้ำลายใส่กันด้วยภาษาที่ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องพี่
โอ้โห เออ
ยิ่งพ่นยิ่งไม่รู้เรื่องสุดท้ายนี่โมโหเอาฟันเฉาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะพี่
เออ เออ เวรกรรมไม่ได้ผิดกติกาโดนฟาวล์โดนแบนหลายนัดด้วยนะเหมือนหลุยส์โซเรสลิเวอร์พูลโดนไปสิบนัดเลยนะ
เอาเหรอ อ้าวเหรอ
อืม ว่าแต่ว่าวันนี้มาแปลกอ่ะมาถามเรื่องเหยินไม่เหยินนะเป็นไรอ่ะ
นี่พี่ตั้มพี่เหยินเนี่ยเขาเหยินได้ยังไงอะ
อืม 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 เหงือกก็มดเหงือกซุดฟันก็เลยเกมาข้างหน้าเลยเหยินเอ
พี่ตั้มนี่ไม่มั่วสักวันจะได้ไหม
อ เอ้า เอ้า
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องจริงๆนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องว่าเนี่ยนะเราไปคุยกับคุณหมอดีกว่าค่ะวันนี้น้องได้ข่าวมาว่าจะมีคุณหมอฟันนะคะมาใช้บริการที่
เอาโท เออ อืม ครับ อืม
Giffarine คลินิกค่ะ
ครับ
เราไปขโมยตัวคุณหมอมาคุยดีกว่า
อืมได้เลยครับพี่เห็นด้วยแต่ระหว่างรอคุณหมอนะครับไปชมสกู๊ปทีมงานกันก่อนครับว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับรากฟันครับ
เออ ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ฟันทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร และช่วยให้เกิดความสวยงามบนใบหน้า การดูแลรักษาฟันให้คงทนแข็งแรง อยู่คู่ปากไปนานๆ จึงเป็นความจำเป็นที่ไม่อาจละเลยได้ การรักษารากฟันเป็นคำตอบที่ถูกต้องของการมีต้นทุนฟันที่ดีค่ะ แต่คนส่วนใหญ่มักไม่เข้าใจว่า เมื่อไหร่เราควรไปหาหมอฟัน เพื่อตรวจเช็คสุขภาพฟัน จะหาหมอฟันแต่ละครั้งก็เมื่อฟันมีปัญหาแล้ว ซ้ำร้าย บางท่านอาจทำการตรวจรักษาเมื่ออาการเข้าขั้นวิกฤตแล้ว เพราะที่ผ่านมาคิดว่าทนได้ ความจริงเราควรใส่ใจดูแลสุขภาพฟันทุกๆวัน แปรงฟันให้สะอาด และไปพบหมอฟันปีละสองครั้ง หรือทุกครั้งที่คิดว่าฟันมีปัญหาค่ะ